รัฐบาล
นิมนต์ครับนิมนต์
อ๋อคืนนี่ฝันคืนฝัน ฝันน่าจะเป็นรัฐบาลไทยเด้อวันที่เท่าไหร่ฮะ วันที่
สิบหก
สิบหกที่เนาะ
ครับ
สิบหกพฤศจิกายนบ่
อีกบ่กี่มื้อแล้วนี่
แม่นครับ
อีกหามือ หกเจ็ดเนาะ มันสิมีเลขชุดเดียวเท่าเด้อคันตามที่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 เอ็นมันไปนี่อาจจะเป็นบนนั่นได้บุ
คัน ฝันดีนี่ฝัน ฝันเป็นแต่เป็นโชคเป็นลาภบ่หลวงครับหลวงพี่
คืออยู่ดิคันฝันแนวนี้ไหม เคยฝันแล้ววันนั่นไหม
นิมิตฝันติ
เมียน
ครับ
<coughs>
แต่ก่อนเคยฝันว่ามืออยู่โลงศพน้ำเหลืองเต็มโตเต็มผะเลียง
ครับ
อืม
โอ้ยสามโตโตดนแล้วหนึ่งสองสี่
โอ้
<laughs> สุดนั่นวะ
ครับ
สุดรุ่นมายังออกสองสี่ลางอีกอยู่ดิ ตอนนั้น เบิ้ลเลยสองงวด
เอาคร่าวๆได้บ่ครับหลวงพี่เราฝันคร่าวๆจักหน่อย
เออบานนี้กับฝันกันนี่ละคืนตีสาม
ครับ
ฝฝันว่าจั่งใดน้อหลวงพี่
ฝันเห็นศพศพผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบเนี่ยนอนนอนอยู่แล้วมีสองคนผู้ชายกับผู้หญิง
เอาแห้งๆจักหน่อยนะครับหลวงพี่
เออผู้ชายกับผู้หญิงเพิ่นพากันจัดแต่งศพอยู่นะจะมัดหนังมัดหนังอยู่บนบ่ล่ะ แต่ผู้หญิงตอนแรกก็ว่ามันท่านได้ท่านได้แข็งกันอาตมาก็เลยเห็นบัด เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้คือจักส้มอยู่ต่ำแท้ว่าซั่น ตีนเพิ่นนะ
ครับ
มันบ่สมดุลกันกับโลงนะ ก็เลยเอาตีนเจ้าของแล้วไปยานคืนบัดนี้ยานคืนแล้วแข็งก็เดออยู่ตีนก็เย็นเย็นตีนเจ้าของไปถือกันนะ
ครับ
ยานตีนเพิ่น
ครับ
บัดนี้ผู้ชายกับผู้หญิงมันว่าเลยสี่ใส่ตีนตีนศพ
ค่ะ
อืมเราจะเป็นตีนศพมันอ้าวจังซี่บัดนี้นิ้วเพิ่นน่ะ
ครับ
อืม
อืมมันก็เลยสิเป็นจังไดล่ะคิดว่า
มีห้านิ้ว
ตีนนิ้วตีนนี่นิ้วตีนนี่อ้าออกจังซี่
ห้านิ้วอ้า อ้าออก
อืม
ห้าสี่ศูนย์
กลางออก ก็ยังได้ที่นี่แหละคิดว่า
พูดนะ
บึ
คิดว่า
๊
คิดว่าดิคันมันเป็นความจริง
ย
เนาะ
นี่มันจะเป็นจังซี่ต่อไป
ค่ะ
เออคิดว่าจะเป็นตัวเดียวเดียวเรารอดอ่ะ
แค่นั้นบ่ครับหลวงพี่ฝันแค่นั้นบ่ครับ
ฝันเท่านั้นละบัดนี้ปู่ก็ตีฆ้องมุ้ยรถ เพื่อที่ลุกทำบัดเด้
อืม ฝันขอนสิแจ้ง
ห่วย ก็เสด็จโด่งรถตัว
โอ้ฝันตอนสิแจ้งติหลวงพี่
ฝันเนาะสิแจ้งฝัน
ตี
แม่นเด้ครับสิแจ้ง
ตีสาม
ตีสามเนาะ
หลวงพี่นี่นิมนต์เล่าฝันอีกไหมนะครับ
อืม
บ่ได้ยินคัก
อืมฝันมาเกิน
ขึ้นหน่อยคักแน่แต่ตอนนี้
มีสำนันเนี่ยมันฝันทำนั่นเนี่ยฝันบนเดียวจนต้องลุกขึ้นจนคนลุกเว้ย
โอ
ตื่นขึ้น้มาเนี่ยห่วย โอ้ฝันตัวเนี่ยมาสุด
พูด
ฝันว่าได้เห็นศพ
เออ เออ
เห็นศพ
ศพ
ครับ
ตีนนี่ยันก็จับตีนงั้นจนเย็นบ่ดิ โอ้แข็งแล้วตัวนี้มาสนุกจนเย็น
พูด พูดถึงว่าสมัยก่อนหลวงพี่เคยฝันแบบนี้บ่ครับ
เคยฝันแต่ว่าไม่ได้ฝันแบบนี้แต่ว่าได้ฝันว่าไปเมื่อลงศพแล้วมันในน้ำเหลืองเต็ม
เขียนนำเลา
ครับ
เมื่อล่มเลย
อันนั้นฝันแต่ก่อน
แต่ว่าเข่าสามโตเลยที่
เข้าสามตัวเลยแม่นบ่ครับ
เนี่ยหนึ่งสองสี่เลยตึงเลย
แต่ว่างวดนี้หลวงพี่คาดว่า สิเป็นจั่งใดครับ ถ้าฝันแบบนี้
คิดว่ามาแบบนี้ก็ห่วยว่าเป็นความจริงเหมือนเมื่อคืนนี่จะตกใจจนขนลุกห่วยฝันตัวนี้
ให้ว่ามั่นใจสามตัวแตกแม่นบ่หลวงพี่งวดนี้
มันใจอยู่ดิสุพนี่คิดว่าดิ จะสิเลย ศพ
ตีเป็นตัวเลขออกมาตัวใดก่อนหลวงพี่
นี่แล้ว ห้าสี่ศูนย์หมดแล้ว
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
เพราะว่านิ้วก็หาเนาะ
ครับ
ศพ ผู้หญิงก็สี่สี่
ครับ
อืม
เออแล้วก็ตายเด้
ศูนย์
ครับ
โอ้บ่แม่น โอ้ผิดผิด
ตุยตุย
แต่ว่า
ตุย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 
แต่ว่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ฟังหลวงพี่เพิ่นฝันแล้วก็เอาจับเอาความฝันไปตีเอาเองก็ได้นะครับ
เอ้ยจับความฝันตีเองมันก็ได้แต่ว่าอาตมาคิดว่าอย่างซี่
ครับ
ในความฝันเราจะไป อืมตื่นขึ้นยังขนลุกอยู่ หยาบหยาบ
แต่ว่าถ้าสิเอาตามนี้เดี๋ยวสิตัดให้แล้วเด้อนี่
อ่าลองเฮ็ดเอาเอาไปขยายเอาก็ได้
ห้าสี
เออ่ไปขยายเอา
หลวงพี่เน้นไปที่ตัวใดค่ะ
นี่ละนี่ละรถเน้นไปรถนี่
เนี่ยทุกตัวเลย
สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ละรถ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
เมียน คิดว่า มันจะเป็นห้าศูนย์สี่นี่แหละ เพราะว่าผู้หญิงกับน้ำสี่โล่งก็เป็นสี่อยู่แล้วเนาะ
ครับ
คิดอย่างหนึ่ง
บ่กลับก็ได้พี่น้องมันนี่กลับเอา
ก็ได้เป็นห้า
เออเพิ่นหายไปตีเอาความฝันเอาฝันจังสั่นล่ะ
สี่ศูนย์
อืม ฝันจังสั่น เราขึ้นฝันแต่ว่าคิดว่าเป็นรัฐบาลไทยเด้อ
เป็นรัฐบาลไทยแน่นอน
แน่นอนคงสิบ่ไป
วันที่สิบหกนี่เตรียมเฮรถ
ทางบ้านดอก อืม ฝันคักฝันจนขนลุกจนตื่นขึ้นยังย่านอยู่หั่นนี่ห่วย หลอกกระโดดเอาอะ
ย่านศพบ่หลวงพี่
ย่านเนาะตอนตื่นขึ้นมันก็ย่านเนาะ จนเย็นเนาะตีนนี่จนเย็นเนาะ
มีตัว
เออ
ตัดออกมาแล้วมีตัวเน้นบ่หลวงพี่นี่
มีแต่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ละเน้น
เน้นสี่ศูนย์ศูนย์สี่ตัวเดียว
เน้นสี่ศูนย์
เน้น
เลยครับ
ศูนย์สี่
ตัวเดียวน่ะละลน
สี่ศูนย์ให้พี่น้องไปกลับเอาเด้
เอาพี่น้องเดี๋ยว
อ
อืม
ขีดเส้นใต้ให้
ไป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 เฮ็ดเอาแต่ว่าบ่เพิ่นมากนะมักสี่ศูนย์เนี่ยล่ะเพราะว่า คือว่าศพผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบ ตีนยัน
ยังบ่ทันได้แก่อยู่ติ
บ่ยันยันขึ้นไปนี่หัวนี่ไปส้นกับโลงข้างเทิงเลยดิ
ครับ
อืม
ดังเติกจนแข็งเนาะมันแข็งเนาะก็ดึงเอาแข็ง
สี่ศูนย์หลวงพี่
เออก็คิดว่าอยู่ดิ นี่แหละ
โอ้ห้าสี่ศูนย์
ตีนก็เย็นแล้วเนาะโอ้แต่จนเย็นไม่แห้งจนแข็งแล้วตัวนี่วะ
งามงาม
ขนลุกได้บาด <laughs> เพราะฉัน
ในฝันนั่นเป็นเป็นพระหรือเป็นฆราวาสหลวงพี่ในฝัน
เป็นพระเนี่ยละรวด
เป็นพระนี่แล้ว
เออบอกว่าโยมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่นตามอยู่สั่นขอจานขึ้นแน่นอน
โอ
จังไหนจังก็ตีนไปยัน
้
<laughs> ตีนก็เจ้านะ ตีนยันตีนก็เจ้าดันขึ้น
ยันขึ้น
ยันขึ้น
อยู่บนหลวงพี่
ดันขึ้นไปบนเออสิแม่นตะบานนี่โยมเราขึ้นที่โบขึ้นอ่ะ
โอ้ดันขึ้นดันขึ้นก็
โอ้
ยัน
บนเลยเนาะ
ฟัง
ขึ้น
บนนี่เนาะ
เด้อพี่น้องเออ
ห้าสี่ศูนย์ก็บนอยู่แล้วเนาะ
ข้างเทิงครับข้างเทิง
โอ้
หลวงพี่เอา
กันเทิงนะคักละบัดดิ
เอาเอาเท่านี่ไปยันขึ้น
ยันยันฟ้าเท้าเพิ่นน่ะล่ะ
ครับ
ฟ้าเท้ายันฟ้าเท้าเพิ่นขึ้นไป เพราะ
เท่ายันเท่า
เออเพราะยันขึ้นไปแล้วบัดนี้นิ้วเพิ่นน่ะนิ้วตีนเพิ่นน่ะง้างออกสิ
อืม
เป็นหาน้ำ
โอ้อยากอยากให้กล้องถ่ายมันได้เนาะอันนึง
<laughs> พอแล้ว
พิจารณาพร้อม
ว่าบ่นิ้วตีนเพิ่นน่ะมันมันอันออกคือฟังสิ
ครับ
ขนาดแข็งแล้วเด้ศพมันแข็งแล้วแต่ว่าสองคนก็เลยสี่มึงตีนมึงตีนเพิ่นหั่นคือเป็นจัง
อืม
ครับ
ซั่นน่ะนะเขาจะบอกจังซี่นะ
เนาะ
อืม
ก็เลยไปยันต่อยัน
เออแม่นเอาตีนดันดันขึ้นนะดันขึ้นดันบ่แห้งดอก
ดันขึ้น
เออดันขึ้นไป
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยเด้อครับ
แสดงว่าขึ้นบนร้อยเปอร์เซ็นต์
รัฐบาลไทยนะครับ
เนาะคิดว่าเนาะสี่ศูนย์
แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็จับบนล่างไว้เนาะ
กันไว้นำเนาะ
อืมกันไว้นำ
เออกันไว้นำจะว่าฝันจนคนลุกคนละตื่นขึ้นมายังย่านอยู่เนี่ยมันจะออกไปกวาดตาดมันนอนเนาะ
ครับ
ลุกออกมาครับเปิดไฟปาดใบไม้หมดละต่อ
โอ้หลวงพี่
หลวงตาก็ทำวัด
หลวงพี่ก็ย้านอยู่ตัวนี่แหม
โอ้ยบ่ย่านยังได้
หลวงพี่
<laughs> คือคือคือมันคนลุกว่ามันว่าบ่ย่านดอก
หลวงพี่
คนจะได้ตั้งก็โดพุ่นแล้ว
หลวงพี่ครับ
หืม
สมมติสำหรับผู้เพิ่นงบหน่อยทุนหน่อยนะครับ เอาตัวเดียวแคนๆนะ
โดดเดียวแค่เอาห้าสี่ศูนย์เนี่ยโลดนี่จังซี่โลด
โอ้
นี่แหละนี่
ห้าสี่ศูนย์ค่ะ
จี้โลด
แคนแคนห้าสี่ศูนย์
อืมจังซี่เอา
สองตัวเลยครับ
หาที่ศูนย์
อืม
สองตัวเลยครับ ถ้าสองตัว ถ้าตัดสองตัวครับ
สองตัวสี่ศูนย์โลดสี่ศูนย์เต็มเต็มไปโลด
ครับ
สี่ศูนย์เต็มเต็มแคนแคน
อืมอ่าสี่ศูนย์แขนแขนตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล
อืม
หลวงพี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
เป็นไม้มันเป็นคนศาสตร์คนศาสตร์มองจุดธูปจุดเทียนอันนี้เฮ็ดไม้เลยเต็มเลยมัน
เฮ็ดหลังใหญ่ๆให้ปู่
เฮ็ดแบบนี้เลย
เออเฮ็ดไงเต็มปูนเต็มปูนเลยเฮ็ดไป
อ่าพี่น้องเอฟ
เดี๋ยวโค้งเหล็ก
ซี แคปหน้าจอไปเด้อน้อยๆแข็งๆหลวงพี่แขก
เออ อ่าซื้อขั้นขั้นหมานเด้อขั้นหมานขั้นหมานกับมาคือผู้ใดมีศรัทธาภูขาวกับมา
ห้าสี่ศูนย์เดี๋ยวหลวงพี่
ห้าสี่ศูนย์จัดไปเลยให้ได้ทำบุญเด้อโยมเด้อ
ตัวนี้เห็นบ่ครับ ตัวได้ทำบุญ
เลขตัวเดียวนี่ละตัวเดียวนี่ละล้นคัน
ครับ
เดียวแคนๆให้ได้ฟ้อนเนาะ
อืมปู่เพิ่นจะไปจัดการให้ดอกที่คันเพิ่นจะได้เฮียนไหม
อืม
<laughs> เพิ่นสิเอาเฮียนมาอยู่ที่
ครับ